สบายดีพี่น้องสบายดี อาหารซินดาดน้องเพิ่ม จะพาพี่น้องมาเบิงอาหารบุฟเฟ่ซินดาดที่ใหญ่ที่สุดของแขวงอัตตปือพาพี่น้องมาเบิงอาหาร ตานาแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่แขวงอัตตปือเด้อ ตานาแซ่บ มีหลายอย่างมีหลายอย่าง บรรดาแม่ๆโป้อย่าเอาเพชรเลยเด้อ จัดหนักจัดเต็มเด้อ พี่น้อง สั่งมาหลายแท้ คุณน่ะ อันน่ะเฮาเฮ็ดคือคนเฮาหลายๆนี่เนาะ <laughs> จุดที่ตั้งของอันน่ะ ฮ้านซีนดาดนี่อยู่บ้านนาไซทอง อยู่เมืองสามัคคีไซแขวงอัตตปือพี่น้อง ปือแต่ไม่ศูนย์น่ะใช่
วัด
คุณกินบ่เบิดแล้วเขาไหมเด้อนี่เด้อ หน้าตานี่นะเบิดมือบ่ได้หวีผมเด้อเบิดมือบ่ได้หวีผมได้นี่มีแต่ไปกับไปพี่น้อง
บ่
บ่ได้
ก็ยังงาม
บ่ได้ไปใส่ใด
มีพ่อแพงงามกว่านี้
ไปวัดไปว่าใดบ่ได้ไปใส่อยู่เป็นจังได๋พ่อหญิงแซ่บบ่ จัดหนักจัดเต็มแม่นบ่นี่
จัดหนักจัดเต็ม
แจ่วอยู่ฮ้านยังบ่คักพี่น้อง ยังไปแวะซื้อแจ่วนั่นอีกมา <laughs> เอาขอบใจหลายๆวิวอาหารจะประมาณนี้ ขอบใจ บ๊ายบาย